ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox มีแบบชื่อว่า Police Girl Prison Run นั่นเอง แบบนี้เห็นคนเล่นเยอะก็เลยจะเอามาเล่นกันสักหน่อยระดับงานแล้วกันไป หนีคุณตำรวจหญิง สวัสดีครับ กดดิ อร่อย อร่อยมากเลย โอเค เขาคงสลบอยู่ ไปกันดีกว่านะฮะหลบหนีออกจาก ที่แห่งนี้ โอ้กับดัก โอ้โห จ้องกันอย่างนี้เลยเหรอจะ หายไปแล้ว มีตำรวจกี่คนเนี่ย5 คน โอ้โห เราต้องไปทางนู้นสินะ โอเค ปึ๊บ โอเค ดูสิ สวัสดี ทำไม มีรอยจูบอยู่บนหน้าด้วยอ่ะ เฮ้ย คน ตำรวจหญิงทำอะไรอ่ะ ทำไมถึงมีรูปเราด้วยอ่ะ แย่แล้ว ตำรวจดู โอ๊ย ตำรวจดูอันตรายมาก ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า โอเค มีกล้องวงจรปิด โอเค ต้องระวัง ไป ว้าว โอ้โห ว้าว ว้าว เกือบแล้ว เกือบแล้ว รีบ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  โอเค ได้ไหม ต้องได้แหละ ไป เอาจริงดิ เฮ้ย มันต้องได้แน่ เฮ้ย ขึ้นไป easy รอไว้ตรงนี้ มีกำดักหนาม อันตรายสุดๆ สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกัน คุกหรืออะไรเนี่ยฮะ กำดักเยอะไปเบิด เฮ้ย เฮ้ย นั่น <laughs> โอ้ ตำรวจหญิงอยู่ในห้องน้ำ โอ้โห ตกใจ โอเคตอนนี้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว ดีนะสังเกตเห็นก่อน ทำไม ดูกระตุกจัง โอเค ทำไมเปื้อนรอยงั้นน่ะ อ้าวโอเค เล่นถึงไหนอะถึงนี่เหรอ เล่นถึงนี่มั้ง จำไม่ได้จำไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคไปกันต่อ ไม้หักง่ายมาก ตัวเราหนักขนาดนั้นเลยเหรอ โหกำดัก ไป โบกมือบ๊ายบายอะไรตำรวจหญิงนี่ฉันมาถูกไหม เอาสรุปถูกหรือผิดเหรอทางนี้ อ๊อบติดหัว สรุปมาถูกทางหรือผิดทางวะเนี่ยถูกทางแล้วมั้ง ลืมหมดแล้วนะ อ๋อผิดทางจริงด้วย <laughs> จะเดินกลับไปทำไมวะเนี่ย <laughs> สมองเลิกเลือนไปแล้วเจ้านี่คืออะไรอ่ะทุ่นมันสีเขียวหน้าตาประหลาด เดี๋ยวตัวอะไรข้างล่างรูปร่างมัน เหมือนนางเงือกเหรอ ใช่ไหมนางเงือกตรงนี้สิ งงอยู่ตั้งนาน ยุ้ยโอ้โหหลับอยู่ อีกคนอีกคนอีกคน ไปเลยนักกล้าม ต้องหากุญแจนี่ว่า เอากุญแจมา โอ้โหกุญแจ ลูกดอกอย่างใหญ่ไปไหนต่อขึ้นรถเหรอขึ้นรถไฟเหรอ น่าจะใช่ป่ะ ปิดปีนปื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 นเจอจากปืนปืนโหรถไฟสมัยเก่ารถไฟยุคเก่าชัดๆทางนี้ใช่ไหม โอเคโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนกัน โอ้ยเจอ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  จะขับรถชนเลยเหรอวะ ตำรวจหญิงนี่ จะร้ายชิบเป่ง เอา ทำไมมันช้าจังวะโอ้ไม่เร็วสะใจเลย ดูดิ แขนปิวขนาดนี้แต่มันไม่เร็วเลยวะ อุ้ยตกใจ ปืนเหรอ ปืนไม่ โอ้ยไม่ต้องอยู่ใกล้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  ไม่ต้องอยู่ใกล้ไม่ต้องอยู่ใกล้ ตัวบุ้มเลยโอเค เจอทางนี้ โอ้โหดูรถเซ่อย่างเท่ชอบมากมาเลย ว้าเร็วเกิน โอ้โหกางปีกเลยด้วย ว้า รู้สึกไม่ชอบเลยตกได้ตลอดเวลา แค่ถึงแล้ว โดดอย่างสูงโดดสูงไปไหนเนี่ย อ้าเย้ยหุ่นยนต์เหรอเนี่ยดูหน้าตาหน่อยสิโอ้โหหน้าตาน่ารักจิ๊กกาย มีเชลอะไรเอ้า โอ้ยเจ๊ย โอ้ยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ เอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเขาทำอะไรฉันยังไม่รู้เลยเนี่ย เหมือนต้องหาอะไรมาวางอะ อะไรของเจ้า โอ้อันนี้มาวาง ทั้งสีเนี่ยนะ จะรอดไหมเนี่ยตู ดูมันสักก่อน ติดบั๊กอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรสักอย่างดิเป้ย อ๋อมันคือน้ำนึกว่าสีอ๋อต้องเอาน้ำหยด น้ำหยดไม่ใช่น้ำหยดเอาน้ำ สาดใส่หุ่นยนต์แล้วก็เอาหัวมันมาโอ้เชี่ยแล้วก็ไม่รู้ ไปต่อโอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาโดดเอาโดดนั่นแหละเสียงวิ่งคือเสียวฟันมาก กูกับฟันไม่ไหว เดี๋ยวนะทำไมรู้สึกคุ้นๆเหมือนเกมไหนสักเกมหนึ่งมันคุ้นมากๆเขาได้รับแรงบันดาลใจมาใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงนั้นไอ้ส่วนละมันต้องใช่แน่ๆเลยเนี่ย ต้องหา ลูกตุ้มมาใส่ ไปแล้วเนี่ย โอเคทางนี้ นี่ไงลูกตุ้ม เอาลูกตุ้มไปกินซะ โอ้ยโอ้ยถอยไปแล้ว อยู่ในที่มืดน่ากลัวกว่าเยอะ อะไรวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย ทำไม ความรู้สึก มันให้ความรู้สึกที่ว่าเหมือนเอาเกมเกมอะไรนะแบนแบน เหมือนเอาเกมแบนแบนกับไอ้แมปของตำรวจเบลลี่อ่ะเอาผสมผสานกันให้เป็นแบบเนี้ย <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะคนได้แรงบันดาลใจมาใช่ไหม ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงก็ได้ ไป วิวทำไมมีเด็กน้อยอยู่ในห้องนี้ล่ะครับ โหเด็กน้อยแม่งน่าโหดชิบหายเลยแล้วตูต้องทำอะไร ไม่รู้จักเด็กพวกนี้เด็กพวกนี้ตัวใหญ่ประตูตั้งเยอะเลยอ๋อปุ่มอยู่ตรงนี้ อย่านะอย่าวิ่งไล่นะอย่าวิ่งไล่นะอย่านะไอเด็กหาพวกนี้ โอเคทางนี้โอเค ยิ้มเหรอ ว้ายโอ้ ตำรวจยิงแมนแมน โอ้ยตัวใหญ่ๆเลยอ๋อ มันใช่จริงๆเลยเนี่ยมันอย่างคุ้นเลยอ่ะผสมผสานชัดๆผสมผสานเกมแบนๆกับแบบของลุงเบลลี่ลุงตำรวจเบลลี่อ่ะ ผสมผสานมากเลยอ่ะ โอ้ยเชียตกกระจายหมด แต่ทางนี้มันทางอะไรอ่ะถ้วยสีฟ้าหน้าตาน่าเกลียดย่อยๆแต่นี้น่าเกลียดกว่าเอานี่ฟาดหัวได้ปะ <laughs> เธอได้นะดีๆนะ ไปทางไหนนี่ ทำอะไร ออกมา มันต้องกุญแจสีฟ้าเนี่ย เปิด กดยากจังวะ โอ้กดอย่างยากเลย แทบร้องไห้ เปิดโอเค โอ้โหโครงกระดูกเต็มไปหมดโครงกระดูกเล็กมาก โอ้คือรถไฟเหรอ แจ่มแมวไปเลย ไปเลยไปเร็ว รถไฟดีนะเนี่ย ดีจ้าจัด ตะลุออกแมปไปแล้วจ้า อะไรวะเนี่ย เสียงอะไรอะ โอ้โหตกใจหมด หมาเหรอนะเราคือ ต้องเหงาเลยหมา อยู่งั้นแหละไอหมา อยู่กับกูไอหมา เฮ้ยรอดแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว แล้วทำไมรถมันเพิ่งมาล่ะวะโอ้โหมาให้เร็วกว่านี้หน่อยสิรถอย่างเชี่ยเลยหมายถึงว่ารถมันปิดอย่างเชี่ยการควบคุมก็โคตรเชี่ย เสียงร้องไห้เหมือนเสียงหัวเราะเลยอะแล้วมันเสียงผู้ชายอ่ะไม่ใช่เสียงผู้หญิงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยอะถือช้อนขึ้นมาแล้วช้อนใหญ่ เชี่ย โอ้โห สุดยอด มาดิ มาดิเป็นการสู้ที่วนเวียน วนเวียนวนเวียนไม่หยุดวนเวียนสู้แบบวนเวียนเป็นการสู้ที่ดุเดือด มาเลยละ ฉันไม่มีตังค์แพ้แล้วเว้ย เอ้ยยังไม่เซตโยสุตอสปะเป็นการสู้ที่ดุเดือดจริงๆอะไรจะรักกันขนาดนั้น แล้วตอนไหนตูจะชนะตำรวจหญิงได้วะเนี่ย เอ้าไม่บอกว่าตีงี้ได้ จะตีอย่างงี้ไปนานแล้วตีกับหลังได้เป็นไงอ่ะสุดยอดป่ะไม่หรอกก็ตีวนเวียนเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเมื่อกี้มันใกล้ชิดเกินไปหน่อยแต่ครั้งนี้มันยังพอห่างๆกันอยู่จะตีกับหลังแดน เจ็บ เสร็จแล้ว เอ้า เฮ้ยไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าเฮลิคอปเตอร์ไปเลย เฮลิคอปเตอร์สีฟ้าซะด้วย ลูกขับเฮลิคอปเตอร์ แม่ง น่าจะทิ่มลงเหว โอเค ถึงแล้ว เย้ชนะแล้วชนะแล้วผ่านมาแล้วเว้ยนี่ออกจากตำรวจหญิงได้เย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 ้สวัสดีถ้วยรางวัลสีทองแต่หน้าตาก็ยังน่าเกลียดเหมือนเดิมเอาไปฉากตรงนี้กันดีกว่านะครับโอเคค่ะเราได้เล่นแบบนี้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่และก็ฝากความคิดเห็นเอาไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบาย